จอห์น เมอร์ทัฟ ผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผย ทีมอาจจะไม่ทำการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมแกร่งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยระบุว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะลงทุนทำธุรกิจและทีมต้องดำเนินการถึงกฎควบคุมการเงินด้วย จอห์น เมอร์ทัฟ ผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความเห็นว่าปีศาจแดงไม่มีแผนที่จะทำการเสริมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม เมอร์ทัฟได้กล่าวในการประชุมกับแฟนๆว่าแม้ทีมแมนยูไนเต็ดจะมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยน่าพอใจและขาดความคงเส้นคงวา แต่สโมสรไม่คาดหวังว่าจะมีการดำเนินการใดๆอย่างมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าหนาว เมอร์ทัฟยังเน้นย้ำว่าตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำธุรกิจและกลยุทธ์ของสโมสรยังคงมุ่งเน้นไปที่ช่วงซัมเมอร์มากกว่า แต่เขายืนยันว่าอาจมีโอกาสเกี่ยวกับการทำดีลของนักเตะที่ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการหาโอกาสให้นักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นมากพอตามความต้องการ เขายังกล่าวถึงความสำคัญของการควบคุมการเงินและการรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่ายเพื่อสอดคล้องกับกฎการเงินของฟุตบอล